ครับ สวัสดีครับพบกับ ช่างบอล อีกหนึ่งคลิปนะครับ ครับผมช่างบอลก็จะมารีวิวเป็น งานคืนนกเขาใหญ่นะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆจะ ทำส่งให้ลูกค้านะครับ เผื่อท่านไหนเห็นสนใจนะครับ ก็จะมาลงรีวิวให้ดูนะครับ ก่อนจะติดตาม ก่อนจะ รับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่างบอลนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็สนใจคืนก็โทรมาที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรครับ โทรมาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ได้นะครับ ID Line ก็เบอร์โทรนะครับ แอดไลน์หรือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรก็ได้นะครับ ถ้าสนใจคืนนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมา มีคืน อันนี้เป็นคืนนกเขานะครับ เป็นหลักทองเหลืองนะครับ อันนี้เป็นหลักทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่ง2ชุดนะครับ แต่ เขาอยากได้ แบบว่าผมแนะนำให้นะครับ ไม่ต้อง สมมติว่าชุดละ 25 หลักใช่ไหมครับ แต่เราแบ่งเป็น2ชุดได้นะครับ แบ่งเป็น2ชุด ให้มันเป็น12หลักนะครับ 12 อีกหลักหนึ่งเป็น15หลักไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ผมใส่รังเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะ ใส่รังเก็บไปนะครับ ก็จะใส่รังเก็บไป แต่อันนี้เอามารีวิวให้ลูกค้ารับชมก่อนนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับ หลักยาว3เซนนะครับ ผมจะให้ดู บ่วงสักอันนะครับ อันนี้เป็น ห่วงเลข8นะครับ นี่ก็จะเป็น ห่วงเลข8นะครับเล็ก ห่วงเล็กครับห่วงทองเหลืองครับ ห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อสายหน้าด้วย PE ครับ ต่อสายหน้าด้วย PE นะครับ ครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับ เป็น สายเมนก็เป็นPE นะครับ เป็นสาย PE หลักทองเหลือง หลักยาว3 เซนครับ ความกว้างของบ่วง2 นิ้ว 2 นิ้ว 3 มิลนะครับ 2 นิ้ว 3 มิลนะครับ เป็นเอ็นสีเขียวนะครับ เป็นเอ็นสีเขียวพันหลักสีเขียวนะครับ นี่ครับ ห่วงทองเหลืองนะครับ อันนี้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ห่วงทองเหลืองเลข8นะครับ เล็กนะครับทำยากนะครับ ทำยากเหมือนกันครับ ยากกว่า ครืนดักไก่นะครับ แต่เผื่อท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับ ก็ มีติดอีก2ชุดนะครับ วันนี้ก็เป็น นี่ครับ เป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้ารีวิวก่อนส่งนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับ สั่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคืน ดักไก่ป่านะครับ ก็มีส่ง เป็น10ชุดนะครับยังทำไม่ทันยังทำไม่ได้ ยังทำ ไม่พอนะครับโทษทีนะครับ นี่ครับ ได้นะครับก็เผื่อท่านไหนที่ติดตามรับชมอดใจรอเนี่ยนะครับเด้อผมก็ทำส่งให้นะครับอันนี้ ผมส่งให้ลูกค้าแล้วผมก็ มาทำคืนไก่ให้พ่อค้าเนาะครับเนาะแล้วก็ ผู้ที่ สั่งคืนช่างบอลก็ได้โอนตังมาอะไรแล้วผมก็จะรีบทำส่งให้นะครับก็ฝาก พี่ๆด้วยนะครับอดใจรอหน่อยนะครับ ผมก็ มีเวลาเลิกงานเนาะครับเนาะก็จะทำส่งให้ทุกคนครับไว้ใจได้ครับไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น คุณนกเขา25หลักนะครับ380บาทนะครับ ครับผม คืนดักนกเขานะครับสนใจโทรมาที่เบอร์0839172872นะครับช่างบอลเมืองอุดรนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านก่อน รับปีใหม่นะครับขอขอบคุณขอให้ทุกท่านมีความสุข แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ ขอให้ หากินก็มันๆนะครับก็ช่างบอลมาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ